สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นงานเป็นการนะคะ อยู่ในชุดที่สบายค่ะ อยู่ที่บ้าน ต้องแต่งตัวสบายนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องปวดปวดตรงนี้ ปวดสะบักตรงนี้ ยิ่งคนอาชีพที่ปวดนะคะ ออฟฟิศนั่งดูคอมพิวเตอร์นานๆ จะปวดแล้วก็ cooking cooking ก็แบบคอกลำแขนนี่จะปวดถึงนี่เลย แล้วก็ยิ่งช่างตัดผม ช่างเสริมสวย ยืนนานลูกค้าเยอะ แล้วก็ไดผมหนีบผม ปัญหาโลกแตกเลยปวดมาก ถ้าเราไม่เอาชนะนะ เราจะไปนวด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  ก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก ช่วยได้ขั้นต้นคือเราต้องทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรง ให้แข็งแรงทุกวัน ทำวันละสิบห้านาที ก็ดีเลย ทำไม่ต้องทำมาก ทำเป็นบางท่า อ่ะเดี๋ยวจะมาบอก ไม่ได้โฆษณานะ อันนี้ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ ซื้อมาจากเมืองไทย ไม่ได้โฆษณาค่ะ ไม่ไม่ขายนะ อันนี้มันเป็น มันเป็นถุงเท้า <laughs> ถุงเท้าอันเนี้ยซักแล้วค่ะ ไม่ได้ใส่ เขาจะแถมบนเครื่องบิน ทีนี้เราก็เลยว่าอันเนี้ยมันมันลื่น เวลาเราออกกำลังกายมันจะลื่น เราก็ต้องเอาสวมเข้าไป เอาถุงเท้าสวมแล้วจะไม่ลื่น แล้วก็เนี่ยสวมอย่างนี้ เนี่ย แล้วก็จะไม่ลื่น ตรงนี้ก็ปล่อย ถ้าเราจะสวมสองอันก็ได้ไม่เป็นไร วิธีการออกกำลังกายนะคะ เราจะนอน นอนหงายตรงนี้ หงายแล้วก็มันจะมีท่าของของมันนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้ท่าท่านี้นะคะเนี่ย เอาไว้ตรงนี้ เห็นไหม เอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้จะช่วยเนี่ยแผ่นหลังทั้งหลังเลย ช่วยสะบักตรงกลางด้วย ทำวันแรกจะเจ็บ แต่ให้ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะหายเจ็บ แล้วก็จะดีค่ะ ส่วนท่านี้นะคะ ก็ช่วยตรงกล้ามแขนค่ะ กล้ามแขน ทุกอย่างทำได้หมดเลย เราลองทำดูแล้ว ต้องทำตามภาพเขาได้หมดเลยนะคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ อืม ตรงนี้เราก็ลองทำแล้วเนี่ยท่าเนี้ยที่เราต้องใส่ ผ้ากันลื่นเนี่ย อันนี้ช่วยด้าน ด้านขา Beine Arm hier Arm Beine Rücken das gut. <laughs> โอเคค่ะ <laughs> กลับมา <laughs> ตัดกล้องไม่เป็นเว้ย <laughs> ตัดกล้องไม่เป็น แม่เนี่ยเห็นไหม ถ้าอันนี้เป็นภาษาเยอรมันเนาะภาษาเยอรมัน ไม่ได้โฆษณาหรอก มันเป็นเอ่อ อะไรเปอร์ชัวร้านที่บ้านเราเองแหละ นี่ มันจะ คำว่า Kopf Schulter แปลว่า ช่วยหัว ช่วย ไหล่ ช่วยหลัง Rücken Rücken อืม นั่นแหละค่ะ มาแชร์ประสบการณ์ ช่วยได้ทำวันละนิดละหน่อย ช่วยได้แน่นอน เพราะว่าเมียเป็นคนที่ไม่ค่อยทำ พอพอปวดหลังมากๆ มันไปนวดไม่ได้ เอ่อ แล้วเราก็ต้องทำงานนะ เราจะต้องช่วยตัวเองด้วยการเล่นโยคะนี่ อันนี้ อันนี้ช่วยอะไรคะเนี่ย ช่วยกล้ามคอ เรานี่ปวดคอมาก เราเป็นคนปวดตรงเนี้ย ปวดคอ ปวด ปวดร้าว ลมมันออกหูดัง วุบวุบวุบนะ ลมออกหูดังดังดัง พอเราก้ม ก้มนี้ตัวมันจะยืด ช่วยคอ ช่วยหน้าท้องด้วย <laughs> จะต้องทำทุกวันเลย หน้าท้องลดแน่ๆเลยเนี่ยท้องเหมือนสามเดือนแล้วนะ <laughs> นี่ต้องทำทุกวัน เมื่อก่อนทำทุกวันหุ่นดีมาก หุ่น หุ่นเหมือนในเปอร์ชัวเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู พอตอนหลังลืมตัว ไม่ทำ อันนี้ช่วย ลดหน้าท้อง เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ ช่วยอะไรบ้าง นั่งตัวตรง เหยียดขา ทั้งสองข้างไปด้าน หน้าให้เราทั้งสองข้างชิดให้แขนทั้งสองข้างชิดกัน วางมือให้ ข้างๆเข่า ทั้งสองข้างหายใจเข้าออกพร้อมกัน ยกแขนทั้งสองข้าง ศีรษะ ศีรษะ อย่างช้าๆ หายใจออกพร้อมกับค่อยๆ พับตัวลง ช่วงบนลงมาทับลำตัวข้างล่าง ใช้มือทั้งสองจับปลายเท้าไว้เคลื่อนมือลงมาจนกระทั่งถึงส้นเท้าวางศอกลงบน บน เข่าข้างท่านับหนึ่งถึงสิบหายใจปกติ จากข้อที่หนึ่งถึงสี่คิดเป็นหนึ่งรอบ อ๋อ นั่นนะ แล้วเขาจะว่าช่วยอะไรล่ะ ท่านี้ก็ช่วยด้านนี้นะคะ ช่วยยืดยืดลำคอ เนี่ย ท่านี้ช่วยยืดลำคอ ยืดหลังลำตัวนะคะ เขาเรียกว่าท่าผีเสื้อ อืม หนังสือเล่มนี้ชอบเข้าใจง่าย ซื้อมานานมาก เอามาจากเมืองไทยเลย ขาดหมดแล้วเนี่ย ขาด ขาดก็ลุ่งก็ลิ่งหมดแล้วเนี่ย ขาดโดนน้ำ ตอนขนมาโดนน้ำขาด ท่านี้เมื่อก่อนก็ทำเนี่ย ทำบ่อยมาก ที่เมืองไทยอะนะ ที่นี่ดันไม่ทำ เดี๋ยวจะเริ่มทำแล้วนะคะ โอเค เจ็ดนาทีแล้ว ยังไงก็ขอฝากแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย โฆษณาหน่อย อะไรล่ะเนี่ย <laughs> บ้านไทย บ้านไทยมาซาดเองเงี้ย บ๊ายบาย